สวัสดีครับวันนี้ผมหมวดทองแดงจะพาไปแลสวนทุเรียนแต่ระหว่างเดินทางผ่านสวน <laughs> เขาปลูกลองกอง ปลูกจำปาดะเนี่ยต้นจำปาดะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกเยอะเลยทีเดียว จำปาดะ นะครับ ฝั่งนู้นสวนยางนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้าม ช่องเขานี้ไปดูทุเรียนนะครับไปดูทุเรียนที่มันอยู่แบบปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเดินทาง ทะเลหมอกนี่อยู่ นี่แหละทะเลหมอกเขาสก นะครับคุณหมิงเมืองไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยไปเอ็ม เดี๋ยวมีคนนำทางไปด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวได้ เป็นจัดไหม
เดินนะ
โอเคเดี๋ยวตามผมมาเลยครับไป เดินทางข้ามเขาไปเลยวันนี้ไปเรียนไม่รู้ว่าเป็นเยอะไหมนะพี่น้อง ที่ทางรถต้องเดินไปประมาณนี่ผมเดินมาจากปากทาง เป็น 2-3 กิโลแล้ว รถเข้าไม่ได้ต้องเดิน เชื่องจากนี่นะ โอ้โหคุณหมิงเมืองไทย คุณหมิงเมืองไทยสวยมากเลยครับพี่น้องดู ที่เขาสกสุราษฎร์ธานีนะครับ มาตามมา โอ้โห อะไรเนี่ย มีกาแฟกันนี่ กาแฟกันเรียนกันกาแฟด้วยเรียนด้วย ก็ดินสมบูรณ์มาก เห็นไหมทุเรียน ตอนเรียนมันเราวะ ต้นเรียนต้นเหรียงนี่ในหุบเขากำลังลงในหุบเขาแล้วพี่น้อง วิธี ปลูกกาแฟเนี่ยกาแฟที่เรากินนี่พี่น้อง กาแฟนี่ถ้ามันอยู่ที่ที่สมบูรณ์ มันจะรสชาติอร่อย เดินลงมาแล้ว โอ้ มาเลยทุเรียน ทุเรียน ตอนเรียน ทุเรียนบ้านนะ เขาเรียกเรียนบ้าน เรียนแบบธรรมชาติ ไม่ได้เรียนมหาลัย <laughs> เรียนบ้าน ไม่ได้เรียน นี่ลูกอะไร
ลูกไทร
โอ้ ลูกไทร ใส่ได้หลายมันนี่ กินได้ไหม กินไม่ได้ กินไม่ได้ทิ้ง <laughs> นี่บันได บันไดเก็บกาแฟพี่น้อง <laughs> นี่กี่ปีได้เลยกาแฟนี่
หลายปีแล้ว
มันยังไม่สุกเลย ยังไม่สุกนะ พอเริ่มเป็น พอเริ่มนั่นกาแฟ ยังไม่สุก พอเริ่มเป็น ลูกก็เอาเลยเหมือนกัน โอ้ รูปเสือลงว่าให้ลิงรู้ว่า มันจะมีลิงลงมากิน ลงมากินด้วยพี่น้อง มีลิง มีอะไรลงมาจากเขา เขาทำเป็นรูปหุ่น เป็นรูปคน โอ้ คนตอนเรียน ตอนเรียน โอ้ อันนี้มันรู้ลูกมันบัด
มัน
มันยังไม่หล่นนะพี่น้อง แต่นี่ลูกมันจะ เพราะมันธรรมชาติมันก็หล่นธรรมดา มันไม่สุก แต่นี่เรา พอเริ่มหล่นนี่มันต้องให้หล่นก่อน ต่อจะกินได้ เรียนบ้านนี้ ทุเรียน ทุเรียน พี่น้อง ทุเรียน ทุเรียน นี่ทุเรียน ทุเรียนบ้านต้นใหญ่เลย หลายต้นไม้ มีหลายต้นเลย โอ้ เนาะ สมบูรณ์จังเนาะ ดูดินดีกว่าพี่น้อง นี่ขี้ไส้เดือนนะเนี่ย ขี้เดือน ขี้เดือน ดินสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูขี้ไส้เดือนนะครับ ขี้ไส้เดือนก้อนโตๆ เขาว่า ดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี จะสร้างภูมิต้านทานให้ต้นไม้นะครับ ไม่ได้ใช้ยาเคมีอะไรทั้งนั้น นี่ไว้หลบฝน ไว้หลบฝน ก่อไฟ ไว้ต้มกาแฟเลย เวลามากิน โอ้ ปางดูกับกะลุยเม็ดเลย ครับ ครับ โอ้ เลยตัวต้น เลยตัวนั้น เป็น สูงนะพี่น้อง มันสูงเลยทีเดียว นะครับ วิธี ปลูกเรียน วิธีปลูกเรียนแบบธรรมชาตินะเรียนแบบธรรมชาติไม่ใช่เรียนมหาลัย เป็นกระลุยเนาะ เนี่ยพี่น้องจะมาเที่ยวอยากมาเที่ยวนะที่เขาสกนี้นะมีผลไม้ฤดูตามฤดูกาลนะครับ มีร้านกาแฟอร่อยอร่อยเนี่ยกาแฟ ที่เราไปกินกันนี่เนี่ย ตอนเช้า นี่แหละมันเป็นลักษณะนี้แหละต้นนะพี่น้อง นี่ก็ปลูกรวมๆกันอยู่ใน <coughs> สวนทุเรียนสวนกาแฟรวมกันเลย อยู่ในหุบเขา อยู่กับธรรมชาติ เพราะมันไม่มีแมลงครับพี่น้องเพราะธรรมชาติมันสมบูรณ์แมลงอะไรไม่มี นะครับธรรมชาติมันสมบูรณ์ก็ อนุรักษ์ไว้ธรรมชาติ เลยไม่ต้องใช้ยาใช้อะไรทั้งนั้นทุเรียน กินได้อย่างปลอดภัยเลยพี่น้องดูแล้วกัน นะครับ กี่นาทีได้เลย
6 นาที
โอ้เดี๋ยวไกล นะครับ แลทุเรียน ต้นมันสูงนะพี่น้อง เพราะว่าเขาส่วนมากเขาไม่ขึ้นทุเรียนเนี้ยเขาจะไม่ขึ้นตัด เขาจะปล่อยมันหล่นบางทีหล่นวันหนึ่งไม่เยอะหรอกแต่ว่า กว่าจะหมดต้นนี้พอได้เฝ้าแหละ <laughs> คือเขาให้มันหล่นสุกถึงเอาไปขายได้เลยอะไรเนี้ย เอาไปคือหล่นมาถึงกินได้เลยไม่ต้องบ่มไม่ต้องอะไร นี่แหละคุนหมิงเมืองไทยสถานที่เขาสกนี่สุราษฎร์ธานีมีอุทยานแห่งชาติที่เขาสกด้วย มีบ้านพักโฮมสเตย์มีล่องกงล่องแก่งอะไร มีผลไม้ตามฤดูกาล เขื่อนเชี่ยวหลานก็อยู่ไม่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน ที่ตาขุนเนี่ย เขื่อน ที่ชาวบ้านเขาเรียกเขื่อนเชี่ยวหลานเขื่อนรัตนประภานั่นแหละอะไรๆผมพูดถึงลิ้นปันกันแล้วหัวเจ้า มันอยู่ไกลกันนะพี่น้องนู่นต้นเรียนกับภูเขาแต่ภูเขามันใหญ่ เนี่ยวันก่อนผมเดินผ่านทางนี้พอดี นี่เดินผ่านทางนี้ เดินทางลัดแต่ว่า มาทางนี้มันต้องข้ามคลองข้ามแพ วันนี้ไม่ได้ข้ามคลองข้ามแพพามอไซค์มาครึ่งทางแล้วก็เดินมาประมาณ3 กิโล ทางนี้ที่ว่ามาไม่ได้วันนี้เพราะว่าน้ำฝนมันตกพอฝนมันตกน้ำมันไหลแรง แพมันข้ามไม่ได้ กลัวตกแพมัน กลัวตกแพกลัว โทรศัพท์อะไรจะเปียก นะครับ เลยทุเรียน สมบูรณ์สมบูรณ์ กาแฟ นี่แหละกาแฟที่สมบูรณ์พี่น้องนี่กาแฟนี้ยังไม่เป็นไม่กี่ต้นยังไม่กี่ปีที่ นะครับ นี่เป็นกาแฟที่เรากินกัน ลูกยังไม่สุก นี่เป็นวันนี้กี่วันเก็บได้อะ กาแฟ โอ้ประมาณ 5-6 เดือนถึงจะเก็บได้ ถ้าเป็นเริ่มเป็นอย่างนี้ ก็ติดแก่ปีใหม่เลยนะ ไปช่วงเดือน 11บ้านเราก็เรียกเดือน 11ใกล้ปีใหม่ด้วย นี่ทุเรียนธรรมชาติ ต้นใหญ่มากเลยต้นสูง หลายต้น นี่ปีนี้มันเขาเรียก ชาวสวนเขาบอกว่าติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุเรียนเพราะว่าฝน ช่วงเป็นดอกกันฝนลง เอาเท่าที่ได้ แต่เพราะเขาคือเอาเท่าที่ได้เพราะว่า ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรอย่างเนี้ยครับ ทุเรียน มันมีต้นไม้มีเสียงชะนีด้วยนะตอนเช้าๆนี้ อยู่กับธรรมชาติ นะครับของธรรมชาติปลอดภัยเราไปกินก็โอ้ทุเรียนปลอดภัย เป็นช่อเลยตรงนั้น เป็นช่อ <laughs> เป็นช่อเป็นช่อเลยทุเรียนมันอยู่สูงเลยผมตายมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อันนี้เลย อันรังอะไรติดอันนี้ นกว่ารังอะไรที่ฮะ นกอ่างเหรอ นกอะไรรังเต่าเต้นเนาะ ไม่รู้นกอะไรพี่น้องรังโตมากเลย ขึ้นไปนั่งได้เลยมองเห็นไหม คือว่า มันจะมีอะไรนกเงือกนกอะไรด้วยนะที่เนี่ยที่อุทยานเนี่ยแต่ต้องให้เจ้าหน้าที่พาไปเดินดูนะครับเราไปไม่ได้เดี๋ยวเจอช้างเจออะไร นี่ทางที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ขออนุญาตเขาเข้าทางปางช้างเขา เพราะว่าเราเที่ยวเข้ามา ไม่ได้ถ้า เจ้าหน้าที่ไม่รู้เดี๋ยวไม่ได้เกิดอันตรายได้นะครับ เพราะมีช้างมีอะไรอยู่ด้วย นะครับเขาต้องดูแล ถ้าคนนอกพื้นที่มาก็ต้อง มาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน นะครับ โอ้ เรียน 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 เข้ามาโดยพลการไม่ได้เลยนะครับ เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องหมวดทองแดงนะครับ วิธีปลูกเรียนอยู่กับธรรมชาตินะครับ วิธีปลูกเรียนดูแลอยู่กับธรรมชาติ ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ ที่นี่เขาสกสุราษฎร์ธานี กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ที่ไหนมีวิถีที่น่าสนใจนะครับ เป็นประโยชน์กับพี่น้อง เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ นะครับ ผมจะเอามาฝากในการทำคลิปต่อไปนะครับ วิธีตัดปาล์ม เคียวปาล์ม วิธีแต่งต้นปาล์มยังไง ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ผมจะนำเสนอให้ความรู้และนะครับ ให้ความรู้เพื่อท่านจะได้ไปแก้ปัญหาได้นะครับ ติดตามผมด้วยครับ ช่องหมวดทองแดงและทาง TikTok ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ